นี่ครับผมมีทุกรุ่นเลยมีทุกรุ่นจริงๆรุ่นเล็กก็มียังไม่หย่านมจะมาจองก่อนก็มีใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
รุ่นแบบว่า ควายสาวก็มี
มีมีทุกรุ่นจริงๆทั้งแม่พันธุ์ทั้งวัยรุ่นทั้งเด็กน้อยมีหมด
มีไฟไหมเนี่ยไม่มี
เคยโดนเคยโดน
เมื่อวานก็เพิ่งโดนมามันหมาดเนี่ยโอ้โห
โอ้โหนี่นะผมเป็นที่พักควายของฟาร์มน้องหมวย เย็นมากเลยสบาย ควายนอนสบายเลยนะผมต้นไม้ต้นใหญ่ นู่นตรงนู้นก็จะเป็นพื้นที่ เป็นตรงนู้นเป็นคอกใหม่ใช่ไหมครับเอ็ม
เป็นคอกใหม่แต่ยังไม่ไอ้นี่นะ
เป็น
ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
เป็นคอกใหม่แต่ยัง
รอแม่แม่ที่ฝากผสมอะค่ะ
อ๋ออันนี้สำหรับแม่พันธุ์ที่จะมาฝากผสม
นู่นต้องฝากผสมต้องอยู่นู้นนี้จะเป็นแม่ของเรา
อันนี้จะให้จะให้แม่เราแล้วก็ให้ฝากผสมอยู่ตรงโน้นจะได้ใกล้
อ๋อ <laughs> ดูป่าเพชรลำพูแล้วผมมอง
ๆมอง
อยากเล่น เอ็มครับในในนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ไม่ได้นับสักทีเลย
ก็รวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า ผมขอแบบว่าเดินชมแต่ละลูกได้ไหมครับ
ได้ได้
เปิดทุกลูกเปิดทุกตัวลูก
เปิดทุกตัวนะครับ
เปิดทุกตัวอย่างตัวนี้ลูกใครครับผม
นี่แหละลูกเจ้าอี
ลูกเจ้าอีทกับแม่นางงาม
กับแม่นางงาม
อืม
ลุกลุก ไปสะกิดสิ
ลูก
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
แปดเดือนนิดๆ
อือหือ ตัวนี้จุดเด่นยังไงครับเอ็ม
แข้งขายาว
สูง สูงก่อนเลยก่อนจะอ้วน
สูงก่อน
แต่จะโยงนะ
ใช่ กินก็กินเท่าไหร่ก็สูงไม่เนื้อหนังไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อืม เขามีพี่น้องไหมครับ
เนี่ยค่ะพี่ดารา
พี่ก็ พี่ดาราก็สามปีกว่าตัวเมียนะอะไรเงี้ยสูงร้อยหกสิบสอง พี่สาวเขา
อ๋อตัวนี้หวานเจี๊ยบ
ใช่
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
อ๋อ นี่นะผมพี่สาวเขาสูงร้อยหกสิบสอง โอ้โห อย่างนี้ อนาคตเป็นไงครับเอ็ม
อนาคตก็ยัง
มีลุ้นไหมครับ
ก็ มีลุ้นอยู่อาจจะเนี่ยประมาณพี่เขานะหรือ ลง
ใกล้ใกล้เคียง
ใกล้เคียงแล้วก็ไม่อยากจะ confirm ว่าอยากเนี่ยต้องระวังสะบัด
โอ
โอ้ยระวัง้ระวัง
ซื้อถ้าเกิดซื้อเราคนซื้อเราก็ต้องดูดูพี่ดูน้องใช่ไหมครับผม
ใช่ต้องแบบประกอบนะครับแต่ก็ต้องดูเนื้อผ้าด้วยเป็นหลัก
ประกอบไปด้วย อืม
ว่ามันแข้งขายาวไหมตอนเด็กอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้เขาสูงก่อนเลยใช่ไหมครับ
สูงก่อนเลยค่ะกินก็เยอะแหละแต่ว่าสูงอย่างเดียว
ใช่
<laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยเนื้อหนังเท่าไหร่
เดี๋ยวผมขอเดินไปดูใกล้ๆหน่อย ควายจะโตเป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ใช่ ขอดูใกล้ๆหน่อยลูก
ลองไปลองไปยืนเทียบกันเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ลองแล้วเป็นหวยลองหวย
โอ้โหพี่เอ็มมัน ไล่เผือกไอ้อะไรเปิดก่อนหวานเจี๊ยบยี่สิบวันลูกเจ้าไม้ตัวผู้ด้วย
อืม
หลบหลบไปก่อนเผื่อมันหลบกันมา
บางตัวนี่โตตั้งแต่ออกจากท้องแม่ใช่ไหมครับบางตัวโตตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
ใช่ ใช่
แต่บางตัวนี่คือ
บางตัว เด็กไม่โตไปโตตอนโตก็มี
ใช่ ยกตัวอย่างเห็นเห็นเลยคือเจ้าอัศวินเนี่ย
ใช่ค่ะ
สองปีพี่เห็นในรูปคือแบบมันตัวเล็กนิดเดียว แต่พอแบบ พันธุกรรมเขาทำงานแล้วแบบโหตอนนี้ก็คือยักษ์เลยครับ
พอได้อายุ พอได้อายุก็ใหญ่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือ ยักษ์อีกตัวหนึ่งเลย นี่พูดถึงเจ้าอัศวิน ตอนนี้เรามาดูน้องหวานเจี๊ยบนี่ ข้างๆนี่คือลูกโก้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกโก้
หวานเจี๊ยบก็ใกล้ถึงแล้วนะ
อ๋อของ ของที่ไปจองมา
ใช่ ไปลุ้น ลุ้น
ทุกรุ่นเลย มีทุกรุ่นจริงๆ รุ่นเล็กก็มี ยังไม่หย่านมจะมาจองก่อนก็มีใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
รุ่นแบบว่า ควายสาวก็มี
มีมีทุกรุ่นจริงๆทั้งแม่พันธุ์ทั้งวัยรุ่นทั้งเด็กน้อยมีหมด
อันนี้ชื่ออะไรเหรอครับหมวยเนี่ยตัวเนี้ย
นี่เพชรแพรวพราวค่ะ
ลูกใครเหรอครับ
นี่ลูกเจ้าตัง ของเซนิก
เฮ้ย
ตัวนี้เขาใหญ่
กี่ปีครับเนี่ย
สองปีเมื่อปีใหม่
สองปี สองปี
อืมกระดงกระดูกใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะตัวเมีย
อะไรลูก
เจี๊ยบ
เดี๋ยวหลบก่อนเผื่อป่ามันไล่
ไอ
หน้ากับเขาก็ใหญ่
ใช่
อ๋อนี่คือปล่อยป่ามาคุมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ปล่อยเลยค่ะเช็คเลย
ปล่อยทั้งวัน
โอเค
อื้อหือเนี่ยผมก็จะมีร่มมงร่มไม้ ใจเย็นนะลูก ไปเดินไปไป เดินไปไป เดินไปเร็ว
แม่ก็อยู่นี่ก็ยังจะหนี
ตัวไหนครับแม่เขาอะ
นู่นนู่นใช่ไหมนางงาม
นู่น แม่เขานี่จะ
อืม
ผอมหน่อยเพราะเขาเลี้ยงลูกในท้องด้วยแล้วอันนี้มันกินนมเก่งด้วย
ตอนนี้ท้องใครอยู่ครับเอ็ม
เพชรลำพู
ต้องปรับ
อ๋อท้องเพชรลำพูแล้วก็เอาเพชรลำพูใส่ไปเลย
ใช่ก็เดี๋ยวผสมทุกตัวเลยครับในคอกเพชรลำพู
ได้ได้ได้แบบว่าควายยักษ์แล้วเอาเพชรลำพูปรับงามเหรอครับหรือว่าไงครับ
ครับ ปรับงาม
เพราะว่าแม่ตัวนี้เขาส่งลูกถือว่าถือว่าใหญ่อยู่แล้ว
ส่งลูกอยู่แล้ว ค่ะ ดาราลูกหลานใบหยกก็ ก็ใหญ่
อืมอันนี้ลูกใครครับเนี่ย
อันนี้ลูกมันติดท้องมาครับ
อืมอะไรอะลูกอยากเล่นนะเนี่ย
ติดท้องมา
อืม
น่ารัก ทิ้งทิ้งไว้ลูก
เรา คือในในนี้คือลูกควายก็ขายหมดทุกตัวปล่อยหมด
ขายหมดทุกตัวแต่แต่ไม่โพสต์ขายรอเจ้าของเขามานี่
อืม
รอใครมาชอบถูกใจก็ ค่อยว่ากัน
มันมันมันไม่เล่นกับเรา มันเล่นกับเขา ไอ้ไอ้นั่นนะไอ้มังกรทอง
มังกรทองลูกใครอ่ะ
ลูก ใช่ไหมใช่มังกรทองไหม
เอาแล้วลูก
จำชื่อไม่ได้
ลูกเพชรซาอุไปไหนอะไรเมื่อกี้
มังกรทองลูกป่า
นู่นเลยถ้าอุไปข้างในนู่นแล้ว
อ๋อนี่ก็ลูกเพชรลำพูเหรอ
นี่เพชรลำพูแต่มันยัง
ใช่ค่ะ กับแม่แ
อืม
เนี่ยนะ
ม่ท้องแรก
มัน
กี่กี่เดือนเอง
นั่นแหละ ไม่กี่เดือน
อืม
อืม
เพิ่งเกิด
ยังดูไม่ค่อยออก
ที่นี่เขาก็เอ็มก็จะคัดแต่แม่ส่งลูกคือเราเห็นพี่เห็นน้องมาแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็คัดแม่ที่นมใหญ่รังนมใหญ่มา
เอ็มถึงเอามา อืม
แม่อ่าง นี่เลี้ยงปล่อยฝูงหมดไม่ได้ขังไม่ได้ขังเข้าคอกแค่ตอนกลางคืนอย่างเดียว
นี่ลูก ลูกใครนะลูกอัศวิน
ของลูกอัศวิน
อืมลำตัวดีมากเลยกี่เดือนครับเนี่ย
ลูกสาว
อายุเท่ากันลูกเพชรซาอุผสมพร้อมกัน
สามเดือนเหมือนกันค่ะสามเดือน
อือหือจะ
เกิดก่อนวันหนึ่ง
แม่ชื่อแม่อะไรครับลูกลูก
แม่เหมือนฝันนะคะ
อ๋อแม่เหมือนฝัน
แม่เหมือนฝันนี่นมใหญ่อ่างใหญ่สูงอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ก็ให้ลูกดี
ลูกสาวอัศวินนะผม อันนี้ลูกสาวอัศวินนะครับสามเดือน กับแม่เหมือนฝันแม่เขานี่อ่างใหญ่มากเลย
ใหญ่
มาลูกดูหน่อยเร็ว กลัวเหรอเนี่ย
นี่เร็ว เอ้เฮ หาแม่เร็ว งาม เราอยากเห็นอะไรเยอะ
เอาแน่เอานอนไม่ได้นะบางตัวแบบ
ใช่ ต้องใช้เวลา บางคนก็ใจร้อน
บอกเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายควายกันแป๊บนึง
สัมภาษณ์อะไรพี่บอกก่อน
สัมภาษณ์แบบว่า
<laughs>